อีกคลิปหนึ่งครับคลิปที่สองครับแต่คลิปที่สองนี้ได้กันไลฟ์สดที่พี่ๆดูครับ
เขาว่าโอ้เขาใจดีเนาะเจ้าของรถ อืม
ใจดีจริงเลย
ไปเตรียมตัวทำเงินเดือนครึ่งเด็กไปเนี่ย
ไอ้ตีเนี่ยมึงทายไปเนี่ย มันไปถึงเอา
ไปแล้วครับ ไปไปดู part ที่สองกันเลย ช่วยไหมยายแม่ช่วยไหม ช่วยไหมช่วยไหม
อยู่อะไรอ่ะ
ช่วยลาก คนเงาเงา วันนี้อยากได้คลิปครับดีเลยถ่ายคลิปเรื่องก่อนให้พี่ๆได้ดูกัน
ไปไปกับทางปะต้องหา
จะต้องกันอยู่ที่ไหนอ่ะ
หานี่ ไปทั่วละสารทิศ
ไปไหนกัน ตาตรงมันอยู่ไหนเนี่ยถามหน่อย
แล้วกูจอไว้ไหนล่ะตายทีจอไปอยู่นู่นไปเอามา
จอบครับเดี๋ยวไปให้ช่างแมวกัน จะต้องครับไป คลิปมันไม่ถึงกระตรง อยากรู้ว่าคลิปมันไม่ถึงกระตรงเลยเลย พี่ตักตีถ่ายอ่ะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับช่างตีถ่ายคลิปไม่มีวันลืมครับ ไม่ลืม F P P F C ครับ ไม่ลืมหรอก <laughs> นี่ศาลเจ้าครับ กลางคืนจะตีนอนมันก็กลัวกลัวกลัวนิดนึงครับ ไม่กลัวไม่ได้
ไปติดอีไว้ไปทางปะต้อง หาอยาก
แล้วต้องกันอยู่ไหนอ่ะ อ้าวแล้วต้องกันอยู่ไหน แล้วต้องกันอยู่มันอยู่ไหนอ่ะอย่าแบบช่วยเล่าให้หน่อย
แล้วถึงเพจว่า
เดี๋ยวนะ นี่ครับดูครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกันไลฟ์สดเฟซบุ๊กให้พี่ๆดูกันดีกว่าว่าก็ทำอย่างเงี้ยครับโอเคครับไปเจอกันเฟซบุ๊กครับแต่เราไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ แต่ก็ อัดเสียงดีครับอันนี้ต้องใส่ไมค์ครับ
กล้าไปทางอีไก่นู่นแหละ
<laughs>
อีห่า เนี่ยไม้ไม้พิงต้นขนุนอะหลากไปผนุนไปพิงไว้ที่ดูเลยกระเบื้องเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยายแมว
ยัง
เอายายไป
เอาแล้วไหนจอป่ะ
อ่าอยู่กับกูได้
เอาจอมา
<laughs>
ลากลากเออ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 ไปพิงไว้ที่กระเบื้องเนี่ย นู่นมันต้องก็ฉออย่างไปละ
ไม่รู้อ่ะ ไปไหนไม่รู้หรอกยายแมวที่รู้เขาไม่อยู่แล้ว ก็ไป บุรีรัมย์ครับ <laughs> โอเคครับ
ลง มากิน
ไลฟ์สดดีกว่า